ต่อมาเรามาดูขั้นตอนที่ 4 กันนะครับคุณผู้ชม ขั้นตอนที่4เนี่ยเป็นขั้นตอนการสำรวจข้อมูล รายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปีพ.ศ. 2568 นะครับ ในขั้นตอนการสำรวจข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมีแนวทางการดำเนินการดังนี้ 4.1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรจะเร่งรัดการจัดทำแผนที่แนวเขตของท้องถิ่นในระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS เนี่ยนะครับให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อนำไปใช้ประกอบการสำรวจข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในเขตพื้นที่ กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดมีปัญหาในเรื่องของแนวเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ดำเนินการตามแนวทางที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดเพื่อมิให้เกิดปัญหา ในการแจ้งการประเมินภาษีซ้ำซ้อนและส่งผลกระทบต่อประชาชน 4.2 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด สำรวจข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครบถ้วนและถูกต้อง ตามแบบมาตรฐานที่คณะกรรมการ ประเมินราคาทรัพย์สินเพื่อประโยชน์แห่งรัฐกำหนดแล้ว นะครับถ้า ครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องดำเนินการสำรวจทุกปีถ้าสำรวจครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับไม่ต้องสำรวจทุกปี แต่เพื่อให้ฐานข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับสภาพข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนแปลงไป ก็ควรจะดำเนินการสำรวจข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตนอย่างน้อย1ครั้งในช่วง4ปีนะครับเพราะฉะนั้น ใน4ปีเนี่ยควรจะมีการสำรวจสัก1ครั้งโดยแนวเขตพื้นที่เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ 4.3 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดที่สำรวจข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างยังไม่ครบถ้วน หรือไม่เป็นไปตามแบบมาตรฐานที่คณะกรรมการประเมินราคาทรัพย์สินเพื่อประโยชน์แห่งรัฐกำหนด ก็ให้สำรวจข้อมูลเพิ่มเติมให้ครบถ้วน โดยดำเนินการดังนี้นะวิธีดำเนินการนะครับ วงเล็บ1ก่อนดำเนินการสำรวจให้ท้องถิ่นจัดทำประกาศกำหนดระยะเวลาที่จะทำการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างโดยกำหนดระยะเวลาการสำรวจตามแผนงานความจำเป็นและเหมาะสมแต่ละพื้นที่ และปิดประกาศให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไปณที่ทำการหรือที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสถานที่อื่นภายในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นตามตัวอย่างประกาศในเรื่องของการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ วงเล็บ 2 เนื่องจากกฎหมายกำหนดให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภายในเขตที่สำรวจแล้วมาจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อประกาศให้ประชาชนทราบในเดือนมกราคม 68 หรือภายในกำหนดเวลาที่ผู้บริหารท้องถิ่นขยายไปออกไปนะครับ โดยท้องถิ่นควรจะวางแผนประกาศกำหนดระยะเวลาการสำรวจให้สอดคล้องกับห้วงระยะเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ วงเล็บ 3 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจแจ้งประกาศกำหนดระยะเวลาการสำรวจให้ประชาชนทราบโดยปิดเอาไว้ ที่เปิดเผยณสำนักงานหรือที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเผยแพร่ประกาศดังกล่าวให้ประชาชนทราบทางเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆทางโทรสารจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือจัดทำเป็นรูปแบบแอปพลิเคชันการรับส่งข้อความผ่านสื่อคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนด้วยก็ได้นะครับ วงเล็บ 4 กรณีมีเหตุจำเป็น เช่นทราบอยู่แล้วว่าผู้เสียภาษีไม่ได้อยู่ในพื้นที่ หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาแล้วเห็นสมควรจะส่งประกาศและแผนการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้ผู้เสียภาษีเฉพาะรายทราบทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ เพื่อประโยชน์ในการสำรวจเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ต่อมาวงเล็บ 5 การปฏิบัติหน้าที่และอำนาจของพนักงานสำรวจตรงนี้นะครับ การปฏิบัติหน้าที่และอำนาจของ พนักงานสำรวจ 5.1 พนักงานสำรวจเนี่ยก็มีหน้าที่และอำนาจสำรวจที่ดิน สิ่งปลูกสร้างภายในเขตของท้องถิ่นในส่วนที่เกี่ยวกับประเภทจำนวนขนาดของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างการใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอายุของสิ่งปลูกสร้างและรายละเอียดอื่นที่จำเป็นในการประเมินภาษีตามแบบสำรวจรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดแนบท้ายระเบียบนี้นะครับ 5.2 ขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยพนักงานสำรวจต้องแสดงบัตรประจำตัวต่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง 5.3 พนักงานสำรวจมีอำนาจเข้าไปในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างหรือสถานที่อื่นที่เกี่ยวข้องและเรียกเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างจากผู้เสียภาษีเช่น สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรือสิทธิครอบครองสัญญาเช่าหรือสัญญา ซื้อขายที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างใบอนุญาตก่อสร้างอาคารแผนผังบริเวณ ซึ่งแสดงรายละเอียดที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและอาจจะขอให้ผู้เสียภาษีเนี่ยชี้เขตที่ดินหรือให้รายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างได้นะครับ 5.4 วงเล็บ 5.4 กรณีที่ผู้เสียภาษีไม่อยู่ พนักงานสำรวจไม่สามารถเข้าไปในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของผู้เสียภาษีได้ พนักงานสำรวจอาจจะนำข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจากฐานข้อมูลอื่นที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ประกอบการจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็ได้นะครับถ้าเข้าไปไม่ได้นะครับเช่นฐานข้อมูลจากแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินของท้องถิ่นตามแบบสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินแบบผท.1แบบสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนหรือสิ่งปลูกสร้างผท.2ทะเบียนทรัพย์สินผท.4แบบแสดงรายการที่ดินเพื่อชำระภาษีบำรุงท้องที่ภบท.5ทะเบียนที่ดินเพื่อชำระภาษีบำรุงท้องที่ภบท.6แบบแจ้งรายการเพื่อเสียภาษีโรงเรือนและที่ดินพรด.2และแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมก็ได้นะครับ วงเล็บ 5.5 กรณีที่ผู้เสียภาษีขัดขวางการสำรวจหรือไม่ส่งมอบเอกสารหลักฐานอื่นใดให้แก่พนักงานสำรวจให้พนักงานสำรวจรายงานให้ผู้บริหารท้องถิ่นทราบเพื่อมีหนังสือเรียกเอกสารหลักฐานดังกล่าวต่อไป ทั้งนี้ผู้ที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสำรวจตามมาตรา 28 29 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนนะครับหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ วงเล็บ 5.6 กรณีที่ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามหนังสือเรียกของผู้บริหารท้องถิ่นตามมาตรา 29 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท โดยดำเนินการตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพ.ศ. 2565 ซึ่งกำหนดให้การกระทำความผิดในลักษณะที่เป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงและกฎหมายกำหนดให้ต้องชำระค่าปรับนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประกาศกำหนดมีอำนาจปรับเป็นพินัยได้นะครับ ต่อมานะครับในข้อ 4.4.4 กรณีเป็นข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ในที่ราชพัสดุหรือในเขตปฏิรูปที่ดิน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถประสานตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลกับสำนักงานธนารักษ์พื้นที่หรือสำนักงานการปฏิรูปที่ดินในจังหวัดที่รับผิดชอบก่อนแจ้งการประเมินภาษีไปยังผู้เช่าที่ครอบครองหรือทำประโยชน์ในที่ราชพัสดุ หรือในเขตปฏิรูปที่ดินซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีตามกฎหมาย 4.5 เนื่องจากมาตรา 10 กำหนดให้สำนักงานที่ดินจังหวัดสำนักงานที่ดินสาขาแจ้งการโอนกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองหรือการจดทะเบียนการเช่าต่อท้องถิ่นเป็นรายเดือน และมาตรา 33 กำหนดให้ผู้เสียภาษีแจ้งการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างต่อท้องถิ่นภายใน 60 วัน นับแต่วันที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือวันที่ผู้เสียภาษีรู้ถึงเหตุดังกล่าว ซึ่งยังไม่ครอบคลุมถึงกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้ครอบครองหรือทำประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างอันเป็นทรัพย์สินของรัฐ ดังนั้นเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงต้องให้ความสำคัญกับการสำรวจและการปรับปรุงรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้เป็นปัจจุบันเพื่อให้การจัดเก็บภาษีเป็นไปด้วยความครบถ้วนถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับ ต่อมาข้อ 4.6 การสำรวจที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างให้มีพิจารณาตามข้อเท็จจริงในการใช้ประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างเช่นวงเล็บ 1 กรณีเจ้าของที่ดินได้ทำการเกษตรแล้วต่อมาภายหลังมีวัชพืชขึ้นสูงเกินกว่า พืช ชนิดพืชที่ปลูก อันอาจจะเกิดจากการที่เจ้าของที่ดินไม่ได้เข้าไปบำรุงรักษาตามรอบระยะเวลา ที่ดินแปลงดังกล่าวหากยังคงปรากฏตามชนิดพืชที่ปลูกตามอัตราขั้นต่ำที่กำหนดในบัญชีนะครับก็ยังคงถือว่าเป็นที่ดินที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมไม่ใช่ที่ดินที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแต่สภาพแก่สภาพนะครับ มีต้นไม้มีพืชที่เราปลูกไว้ตามหลักเกณฑ์แต่มีวัชพืชขึ้นรกเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ วงเล็บ 2 กรณีสนามชนไก่ที่ไม่สามารถประกอบกิจการได้ ด้วยเหตุอันไม่ใช่มาจากผู้เสียภาษีเช่น มาตรการควบคุมป้องกันโรคติดต่อไม่ถือเป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนะครับ ต่อมาวงเล็บ 3 กรณีที่ดินที่ถูกน้ำท่วมขังเป็นเหตุให้ไม่สามารถทำประโยชน์ในที่ดินได้ไม่ถือเป็นที่ดินที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนะครับ วงเล็บ 4 กรณีเจ้าของที่ดินไม่ได้ก่อสร้างอาคารที่อยู่อาศัยตามที่ได้รับอนุญาต เนื่องจากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงชะลอการก่อสร้างอาคารและมีหนังสือขออนุญาตก่อสร้างอาคารอันนี้ก็ไม่เข้าข่ายการใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ต่อมาวงเล็บ 5 กรณีการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรการเกษตรก็หมายถึงการประกอบเกษตรขั้นต้นเท่านั้น ไม่รวมถึงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับให้เป็นการเกษตรขั้นต้นไม่รวมถึงการแปรรูปและพื้นที่ต่อเนื่องที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมเนี่ย จะต้องมีพื้นที่ติดต่อกับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมนะครับ ตรงนี้ เป็น เรื่องของการสำรวจที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับเรา ให้เราพิจารณาตามข้อเท็จจริงตามการใช้ประโยชน์หรือสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้นะครับ ต่อมานะครับ 4.7 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ให้ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจถือปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติ เพื่อสนับสนุนการดำเนินการสำรวจและจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของท้องถิ่น เป็นไปเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีในการเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 4.8 ปีพศ 2567 เป็นต้นไป ให้ใช้บัญชีแนบท้ายกของประกาศกระทรวงการคลัง และกระทรวงมหาดไทยเรื่องหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมฉบับที่ 2 ลงวันที่ 31 มกราคม 2566 4.9 การกำหนดประเภทและวิธีการวัดขนาดสิ่งปลูกสร้าง ให้เป็นไปตามแบบมาตรฐานสิ่งปลูกสร้าง และบัญชีเทียบเคียงสิ่งปลูกสร้าง ตามที่คณะกรรมการประเมินราคาทรัพย์สิน เพื่อประโยชน์แห่งรัฐประกาศกำหนด และคู่มือการประเมินราคาสิ่งปลูกสร้างที่กรมธนารักษ์จัดส่งให้นะครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือในขั้นตอนที่ 4 นะครับ เป็นขั้นตอนของการสำรวจข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ตามขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปีพศ 2568 นะครับ